เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ มิตซูครับ Mitsubishi lancer กับราคาเพียง 22,000 บาทนั่นเองไหมครับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อข้าวเดินทางไกลได้สบายครับ ไม่แก๊สครับไม่แก๊สน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆครับ เครื่องดีแอร์เย็น ไม่แก๊สราคาถูกๆครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ คานหน้าเดิมๆครับตะเข็บซ้ายขวาเดิมห้องเครื่องแห้งๆสะอาดซอกมุมเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก ราคานะครับ ราคาถูกกว่ามอไซค์ครับราคาจักรยานเลยทีเดียว 22,000 บาท ล้อเป็นล้อกระทะนะครับใส่ฝาครอบไว้ ก็ทนดีครับ แอร์เย็น โดยรวมมันก็พอไม่ใช้ครับจ่ายตลาดซื้อข้าวส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ